ที่มาของการที่ได้เริ่มมาทำงานประกวดอาลักษณ์นี้นะคะ ก็พอดีว่าไปเห็นนะคะอีเมลของ สมาคมพระคริสตธรรมค่ะ แล้วก็ได้เปิดอ่านขึ้นมา แล้วก็รู้สึกมีความสนใจค่ะ ว่าอยากจะทำผลงานสักชิ้นหนึ่งเพื่อถวายพระเจ้าค่ะ แล้วก็ขอบคุณพระเจ้าก็เลยได้เริ่มทำผลงานนี้นะคะ แล้วก็เหมือนขอบคุณพระเจ้าที่เป็นช่วงเวลาที่เพิ่งเปลี่ยนงานพอดีนะคะ แล้วก็ได้มาดูแลอาม่านะคะ ในช่วงเวลาที่แบบที่บ้านอาจจะติดโควิด ก็เลยมาดูแลอาม่า แล้วก็ในช่วงเวลานั้นก็ได้ทำงานนี้ขึ้นมาด้วยค่ะ ก็ขอบคุณพระเจ้าค่ะ ก็การที่ทำผลงานชิ้นนี้ขึ้นมานะคะ ก็มีการวางแผนนะคะ โดยการตอนแรกก็หนูเป็นคนชอบหาข้อมูลก็เลยไปหาข้อมูลก่อนว่าจะทำหนังสือสักเล่มหนึ่งขึ้นมาแบบที่แบบว่าจะสวยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ได้ยังไง แล้วก็บังเอิญไปเจอคำว่า scrapbook ค่ะ ก็ขอบคุณพระเจ้าแบบว่า scrapbook ก็เหมือนกับเป็นหนังสือที่ ส่วนใหญ่เขาก็จะใช้ในการ ใส่ภาพอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ความความประทับใจนะคะ เข้าไปในชิ้นงานนะคะ ก็ รู้สึกว่ามันสวยมากก็เลยคิดว่าจะเราเอาจะเราจะเอามาปรับปรุงแก้ในการใช้กับการทำผลงานอารักษ์ได้ยังไงนะคะ แล้วก็ไปเจอ หลายๆเว็บไซต์นะคะ หลายๆ YouTube หลายๆช่องที่เขา สอนวิธีการทำนะคะ แล้วก็ได้มาเว็บไซต์หนึ่งนะคะ แล้วก็ หน้าที่คิดว่าทำยากที่สุดนะน่าจะเป็นหน้านี้ ก็ หน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ แล้วก็จะมี pop-up ขึ้นมาแบบนี้นะคะ เป็นฉากที่เอ่อพระเจ้าให้เยเรมีย์ไปประกาศที่หน้าประตูพระวิหารนะคะ พออันนี้ก็ต้องเหมือนจินตนาการด้วยว่า หน้าประตูพระวิหารจะเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เลยได้รูปประมาณนี้ออกมาค่ะ ขอขอบคุณนะคะ ที บี เอส ที่ได้จัดกิจกรรมงานประกวดอาลักษณ์นี้ขึ้นมานะคะ เพราะว่ารู้สึกว่าเป็นพระพรมากเลยในการที่เราจะได้ใคร่ครวญพระวจนะธรรมแบบที่เราเขียนพอเขียนมันจะได้ใคร่ครวญมากกว่าการที่เราอ่านด้วยซ้ำนะคะ ก็ขอบคุณพระเจ้า เพราะว่าในการคัดเนี่ยค่ะก็ได้รู้เลยว่าพระเจ้าเนี่ยทรงรักแล้วก็ทรงห่วงแหนประชากรของพระองค์นะคะ คือพระเจ้า ในพระคัมภีร์เดิมเนี่ยแบบ เขาเตือนเขาเตือนชนชาติของพระองค์เนี่ยหลายครั้งมากๆ จนแบบว่าในที่สุดแบบว่าถึงพระเจ้าถึงจะตัดสินใจที่จะทำลาย อิสราเอลนะคะ ก็ขอบคุณพระเจ้าค่ะ ก็ผลงานชิ้นนี้ก็เป็นพระพรสำหรับ ในครอบครัวของ ข้าพเจ้าเองด้วยนะคะ แล้วก็สำหรับพี่น้องที่คริสตจักรด้วย เพราะว่าก็ มีหลายคนที่สนใจที่จะสมัคร ในการประกวดอาลักษณ์ในปีถัดไป มากเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ